ได้ต้อนรับ รูปหล่อ หลวงปู่พระมงคลเทพมุนี ถือว่าเป็นมงคลทั้งสามอย่าง หนึ่ง เป็นมงคลตา ที่เห็นญาติโยมสาธุชน พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร มากันมาก สอง เป็นมงคลปาก ที่ได้สนทนาปราศัย กับญาติโยม กับพระภิกษุสงฆ์ ที่เดินธุดงค์ มาส่งหลวงปู่ สาม ได้ช่วย ดูแลในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับสถานีเกี่ยวกับสถานที่ ที่จะมาประดิษฐาน หลวงปู่ ทองคำ เรียกว่า ได้เห็นเป็นบุญตา ได้เจรจาเป็นบุญปาก ได้อุปถาก เป็นบุญตัว ถือว่ามงคลสามอย่าง พระได้รับ โยมได้รับ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทุกๆรูป ได้รับกันหมด ถือว่าเป็นนิมิตมงคล ที่สำคัญ